ฟังดูพร้อมๆกันอีกที
จริงๆเราไม่ได้ขาดแคลนเลยนะครับเรียนบอกด้วยซ้ำว่าถ้าอะไรที่เราต้องการจริงๆอะนะเราถึงจะบอกไปอีกทีหนึ่งซึ่งเรายังไม่เคยบอกมันอาจจะมีเรื่องของเล็กๆน้อยๆยากันยุงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลักษณะของเสื้อเกราะจริงๆอะผมเรียนอย่างนี้ว่าไม่อยากจะไปทำร้ายความรู้สึกผู้ที่หวังดีเท่านั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเราไม่สามารถใช้ได้เสื้อเกราะแบบอื่นนะครับต้องอยู่ในมาตรฐานที่ทางราชการใช้จริงๆผมเองยังไม่ได้เห็นนะแต่ผมเห็นผ่านสื่อเฉยๆว่ามีคนพยายามอยากจะให้คือถ้าเรื่องยุทธภัณฑ์เนี่ยจริงๆกองทัพบกไม่ได้ขาดแคลนแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเรียกอะไรมันอยู่ในระบบของกองทัพอยู่แล้วนอกเหนือจากอย่างเช่นแต่ก่อนเคยมีขอยางขออะไรพวกนั้นนะมันไม่ได้อยู่ในระบบของกองทัพเท่านั้นเองแล้ว มันต้องการจะนำมาแก้ปัญหาชั่วคราวสำหรับบางหน่วยเท่านั้นนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยไม่มีขอรับแล้วผมยังไม่ได้เคยบอกว่าอยากจะได้อะไรนอกจากตอนนั้นมีลวดหนามอยู่ทีหนึ่งที่ในระบบเนี่ยไม่สามารถทำได้ทันและเราต้องการรักษาความปลอดภัยให้กำลังพลก่อนมีลวดหนามอันเดียวเท่านั้นเองครับที่เราบอกไปนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเสื้อเกราะเนี่ยจะได้เรียนอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้ขอแน่ๆนะครับแล้วก็ผมยังไม่เห็นว่ามีหน่วยไหนได้รับไปจริงนะครับ